ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ มีโอกาสมาใช้บริการของสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับสำหรับตั๋วเครื่องบินทุกทุกใบนะครับของสายการบินบางกอกแอร์เวย์เนี่ยสามารถเข้ามาใช้บริการโซนนี้ได้นะครับ ก็คือเป็นเลาจ์ของ ทางบางกอกแอร์เวย์เองนะครับให้บริการที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็ด้านในก็จะมี service หลายอย่างนะครับทั้ง อาหารเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ มีโต๊ะมีโซฟา แล้วก็ wifi อินเทอร์เน็ตให้ใช้ฟรีนะครับที่นี่ ก็เข้ามาดื่มกาแฟมานั่งรอก่อนขึ้นเครื่องขึ้นได้นะครับ เพราะถ้าเครื่องแบบว่าใกล้จะขึ้นแล้วเขาจะมีประกาศเรียกเองนะครับก็ มาใช้บริการตรงจุดนี้ได้เลยนะครับนี่ก็มีตู้กาแฟนะครับ แล้วก็มีขนมเครื่องดื่มด้วยนะครับ ก็ trip ที่ผมมานี่ก็กำลังจะบินไปที่สุโขทัยนะครับสนามบินสุโขทัย ก็ มีบริการของบางกอกแอร์เวย์ลงที่นั่นนะครับเป็นสนามบินของเขาเองเลย นะฮะ ก็เลยมีโอกาสได้มาใช้บริการตรงเราตรงจุดนี้นะครับ